空に浮かぶ星たちだけ私を見るような気がして、どんなに儚くてもいい、一瞬の光でもいい、燃え尽きる流星のように美しく輝きたい。誰かの心を照らせるなら。
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Esmeralda นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่เก่งเรียกได้ว่าน่าจะเป็น meta เลยนะครับเป็น meta เลย จะ skill ของเขาเข้าใจไม่ยากนะเพื่อนๆ skill 2เคลียร์หมุนแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยว skill ที่1แป๊บหนึ่งนะ เป็น movement แล้วมีเกราะขึ้นมานะครับ combo ให้ถูก เอานะครับ combo ให้ถูกนะ แป๊บหนึ่ง แล้วเราได้ครับ EXP จังหวะนี้ เราได้ไงได้ไง ได้ทั้งวันน่ะ เซนเซย่า การ combo skill ของเอสเม่นะครับเอสเม่นี่ก็คือ skill 1ก่อนแล้วค่อย2เพื่อนๆสังเกตดูที่ skill 1นะครับ มันจะมี cooldown ลดลงถ้าเราปั่น skill 2โดนนะ ก็จะรีวิวเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ เหมือนจะเริ่มติดเกมดี <laughs> เหมือนแค่จะเริ่มนะฮะ หลังจากนี้ก็มาเอาปูครับ ไม่ใช่ปูตัวอะไรก็ไม่รู้ ก็จะได้ความเร็วในการวิ่ง จากแม่น้ำด้วยครับ เรื่อง emblem อะไรอย่างนี้ผมยังไม่เต็มนะเวทของเขาผมก็อัพไม่เต็มเหมือนกันนะครับเลเวล โอ้โหโดนอัดกำแพงเลยแต่ทั้งวันนะตัวเรา มีแค่นี้เลย นี่ฮะ และ ulti ใกล้ๆมันจะง่ายกว่า
You don't want to dance?
ulti ก็คือกระโดดถ้าใครเคยเล่นเวเลสนะครับก็คือเวนอม ulti ของเขานั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันจะมี star ออกมานะครับซึ่ง stun ก่อนแล้วค่อยกระโดดเข้าไปนะ เราเข้าตัวบางๆเลยตอนนี้เรา flicker ฮะ สองปั่นไปเลย เหมือนจะไฟตรงนี้จะแพ้ ไม่ได้ด้วยฮะโอ้เสียดายจัด มาเสียหมดแน่ครับตรงนี้ ไฟเต่าแพ้
Try to keep up if you can.
เมื่อกี้ผมลองกด skill 2ให้ดูใช่ไหมเพื่อนๆตรงที่ fight เต่าอ่ะตรงนั้นผม กดไปซึ่ง skill 1มันก็ cooldown ช้านะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีว่า skill 1และ skill 2นะครับ1ก่อนแล้วค่อย2
If only I could forget the past.
เนี่ยแล้ว cooldown วันนี้เราก็มาเติมเลนนะครับมันก็แตกต่างจาก ROV หน่อยนะครับเพื่อนๆถ้าผมเล่น off lane ใน ROV ก็จะพยายามเคลียร์ creep แล้วค่อยมาเติมไหมอันนี้ก็จะมาเติมเพื่อนเลยนะครับ ยัดเข้าให้จังหวะนี้สตาร์เรียบร้อยครับสตาร์เลียน1,000 ซีซีจังหวะนี้ สาวๆอาจจะงงนะครับสตาร์เลียนก็คือมอเตอร์ไซค์สตาร์เลียนนะฮะ <laughs> หมุนนี่ skill คล้ายมูหลาดครับไอตัวเมื่อกี้แต่หน้าตามันก็เหมือนชาลอต แต่ถือดาบฟลอเรนติโนก็ชาลอตอะ <laughs> อันนี้ผมก็ทำตามสูตรเพื่อนๆในคอมเมนต์บอกเลยนะว่าพี่รองเท้าตั้งแต่เลเวลแรกยังไม่ต้องออกเต็มก็เหมือนแบบซื้อแค่250พอแล้วไปอัพแบบว่า พวก damage ชิ้นแรกนะครับ แล้วค่อยมาอัพรองเท้าต่อ ตรงนี้ได้แค่ EXP นะครับสำหรับเลนของ E เลนของ off lane ปูไม่ได้ตังค์นะที่เราตีเมื่อกี้ปูหรือแมงมุมอะ มาเติมเพื่อนแล้วก็หมุนนะครับเก็บ stack นิดหน่อยแล้วก็กด1ไว้ครับ แล้วก็ไปตีฮีโร่แบบนี้ก็ได้ครับกระโดดย่ำปลาจ่อมไปเลย ผมแล้วดูตัวแล้ว ดู โอ้โหโคตร meta <laughs> ใน stream ผมเล่นไปแล้วนะครับก็คือยังเล่นไม่เป็นแตกไปแล้วนะครับเกมแรกแพ้ไปเลย ปึ๊บแล้วชาร์จปึ๊บทิ้ง star แล้วเรียบร้อยฮะ แม่ ร้านสวยๆว่ะน้อง สินเสยาเข้ามาจังหวะนี้แล้วผลักเหมือนมังกี้ดีลูฟี่ปล่อยยางยืดเข้าไป สะบัดนะ ปึ๊บแล้วรอ skill หนึ่งแล้วยัดลงไปครับเซนใส่ยากับดาวนาเมกครับ เฮ้ยพี่คนละเรื่อง <laughs> คนละเรื่องเดียวกันถอยมาก่อนหลบหญ้า แล้วปั่นก็ให้ ตีธรรมดาก็ได้นี่ครับ ระหว่างที่มัน cooldown นิดหน่อยก็ตีธรรมดาก็ได้นะ แล้วยัด ชาร์จแบบกันนำแบบนี้ ทำไมมันหายวะ skill ปั่น skill หนึ่งเกาะเพิ่มครับแล้วก็ปั่น ปั่น เรื่อยๆครับเราใช้ skill หนึ่งกับคน skill หนึ่งกับคน ผมรู้ทุย ผมลืมพูดถึง spell นะครับไอ้ spell แก้แค้นนี้ดีกับเวเลสไม่ใช่เวเลส เอสเม่ยังไงใช่ไหมก็มันเหมือนกับมีความแรงขึ้นนะครับก็เหมือนหัวร้อนอะ spell หัวร้อนนะครับ เวลากระโดดปุ๊บยัดแล้วกด spell อีก บอกเลยกับดาวนาเมก
The stars are my beacon.
เล่นสนุกมากนะแบบคลายเครียดอะ ปล่อยจอยอะถอดสมองเล่นอะ <laughs> แต่ทองค่อนข้างแพงนะครับ 32,000 ทองเลย แต่ ยำหน่อยนี้เปิดอวกาศยัดไป3ครับ สวยๆ ปั่น ปั่นอย่างเดียว มัทฉะชาเขียวก็มา มิกุว่ะ มิกุอาโนเนะ มิกุอาโนเนะระยัดชาร์จสตาร์ให้ก่อนแล้ว flicker หนีไปฮะ เพื่อนเหมือนจะเอาสุดนะ ออกมาก่อนนะครับผัดกันได้ ป้อมเกมนี้แรงมากนะเพื่อนแค่ประมาณ2นัดนี่ก็เริ่มแรงนะครับนัดที่3นี่ต้องรีบออกนะ ถ้าไม่ใช่แทงนี่รีบออกเลยครับ ยัดให้อีกทีก็สตาร์
Death is nothing compared to my belief.
ไม่ใช่ Resident Evil ก็สตาร์ได้อะ Star นั่นแน่ไปทางมีมเกมอื่นแล้ว Star เมื่อเป็น Star ปั่นว่ะ กูยิ่งกว่ามัทฉะชาเขียวโอริโอแล้วปั่น ยาวๆเล่นได้ทั้งวันนะ เล่นทั้งวันตรงนี้ต้องถอยออกก่อนนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอแลนมันชื่อแลนสล็อตอะไรสักอย่างเนี่ยไอตัวนี้ แรงนะครับ คนเล่นเป็นเนี่ยโคตร มหาเทพแต่ โดดย่ำปลาจอมไปแล้ว slow ครับ slow slow หนัก หาจังหวะสวนนะ มันมากตัวนี้นะฮะ1-2อย่างเดียว1-2 1-2 1-2นะครับ1-2กระโดดชาร์จ ว่าเซตนี้มันเป็นเซตแบบว่ามีทั้ง damage แล้วก็มีทั้งถึกนะครับมันก็เลยปั่นแบบ ถามฝั่งตรงข้ามมันเจ็บไหม ก็เจ็บอยู่นะครับก็เจ็บอยู่ แต่เราก็แทงได้ด้วยนะก็เล่นได้ทั้งวันมันก็สนุกนะครับ มานาอะไรก็มี แทบจะไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียว และเกมนี้ฟื้นฟูแรงด้วยนะครับไอตรง Recovery แรงนะครับแรง ต่ออันนี้ขึ้นสุ่มเซตจากโปรนะครับ pro player ถ้าฝั่งบ้าน RV ก็เป็นเม็ดส้มนะครับ เสียนเซย่าว่ะ หมุนปั่นมาเลย2คนแล้วยัดให้อีก3ครับ โอ้โหโดนผลัก1ปั่น2มา1ปั่นอีก1มา1ปั่นอีก1แล้วฆ่าเรียบร้อยโอ้โหมิย่ามันได้ไปวะ กลางวงล้อมอ่ะ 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 แทงยอดเยี่ยม54 54เหรอวะมันเป็น54ได้ยังไง มันจะต้องไม่54เว้ย แต่ว่า มันก็จะมีข้อ รู้สึกว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะเพื่อนๆข้อ จำกัดมันก็เลยก็คือ emblem นะ emblem อย่างเช่น offlane อย่างเช่น EXP อะไรเงี้ยมันอาจจะเล่นนักสู้เป็นเจาะเกาะนู่นนี่นั่นก็ต้องอัพเป็นนักฆ่าที่มีเจาะเกาะเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าอันเนี้ยเอสเม่มันเป็นสายเวทเว้ยเพื่อนมันก็ต้องอัพเป็น emblem เวทด้วยนะฮะ ซึ่ง emblem เวทอะผมไม่ได้อัพไว้เลย อัพไว้แค่ประมาณ10เลเวลมั้ง แล้วก็เต็มเกินแล้วอะผงไม่มีแล้ว เหมือนอยู่เกมก็จะตามนะฮะ ไม่สนใจอะ ตัว meta ตัวเปรียบ ตัว meta ตัวเปรียบ ปั่นให้ก่อนนะครับ จริงๆเราต้องโฟกัส carry นะ หรือเจอเกาะสนธยากูนี่ อยู่ดีทำไมเกมตามวะ แล้วตันแบบยัดให้อีก3ครับ เลยยัดให้4เลยแล้วกัน ทั้งวันครับ ทั้งวันนะเรามารู้ carry ว่าโอ้โหฝันร้ายตัวหลังอะ ฝันร้ายตัวบางอะผมบอกเลย และโดดยัดให้อีกทีอันติที่2ไม่ใช่กัปตันอเมริกาแต่ก็ได้ทั้งวันนะฮะ เริ่มน่าเล่นขึ้นแล้วไหม เห็นผมรีวิวอย่างนี้เริ่มน่าเล่นขึ้นเลยไหม skill play ไม่ต้องเยอะนะ ปั่นให้ทีโอ้โหตันว่ะ เอาสุดไงเราทลายป้อมครับเอาบาแลกก่อน แล้วก็กลับกันดีกว่าฮะ ยัดสตาร์นี่ ยาสตาร์ยัดสตาร์
Don't want to dance?
มันมาแน่เลยว่ะ ผมไม่ให้ฟ้าโอ้ เออ เออ เมื่อไหร่กูจะตายสวดให้ด้วย โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้โหสมคำปาก ปรารถนา บุรตายเกิดจากทางตี้ เรียบร้อยเดี๋ยว แน่มีคนจะมาจะหล่อยแต่มีคนกลับบ้านนะฮะ บอกเลยว่าเกิดใหม่ทีก็โดด ยัดได้ครับโอ้โหยัดอวกาศนะปักไข่สาม คุณเดี๋ยวไม่แพ้ซีซีป่ะวะ ถ้าโดนซีซีก็โดดเข้าไปได้คือเหลืองเลยนะ ปั่นให้อีกสอง แทงเราเล่นโคตรดีฮะ จัดให้อีกหนึ่ง บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ จริงเพื่อนๆลองไปดู stream อันล่าสุดอะ อันล่าสุดเลยอะผมเล่นเอสเม่ครั้งล่าสุดอะ ulti ไม่โดนเลย <laughs> น่าแต่ขอยันสักหนึ่งที แน่ วิ หายละ ติดโยนตั้งแต่ RV ครับถ้ามาเกมนี้ก็ยังโยนอยู่ <laughs> กลับกันอีกหนึ่งดอกนะครับตรงนี้ป้อมแตกเลยแต่ผมว่านะณตอนนี้ผมอยู่ Epic ใช่ไหมเพื่อนผมว่า มันต้องไปอีกแรงหนึ่งเว้ยผมว่าการเล่นมันจะปรับเปลี่ยนไปเลย จริง อาจจะไม่ทิ้งป้อมอาจจะเป็นทรงมากกว่านี้นะ อันนี้ก็เป็นผู้เล่นใหม่ก็ รีวิวตามแรงไปก่อนนะครับ แต่โพไซดอนนี่ยอมกันไม่ได้จริงนะ โหเริ่มเจ็บแล้วนะ ใครมันผลักกูเลยนักหนาวเนี่ย โอ้ หมูหมากาไก่ เพื่อน กูโดน โตจัดอะ รอชาร์จ เหมือนจะโดน เหมือนโดนสะกิดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ulti ผมก็หายไปเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น ข้อควรระวังของเอสเม่นะครับ
The stars are my beacon.
บางคนก็เรียกเอสเมอร์นะครับ แล้วแต่เอสเมอร์ Esmeralda เอสเม่นะครับ อะไรก็ว่าไป เรียกเอสเม่มันแบบมันเท่กว่า คล้ายๆกับเนสเล่อะที่กินไอติมอะทุย ไปจ้า เห็นหน้าหนานะโดนยิงแล้ว อันตีหายนะครับ ดังนั้นเข้าไปลำก่อนดีกว่า เข้าไปลำก่อนดีกว่า คนไทยอ่ะนี่กด spell เข้าไปลำครับกด spell เข้าไปลำ และรอ เลือกตีกูตีกูจะ ulti มีเรากับแทงกันเล่นเล่นกันหน้าโคตรมันอะ <laughs> แบบไม่สนใจเพื่อนอะ carry จะยิงถึงไม่ถึงอะไม่สนใจอะ โอเคเอาโพไซดอนอีกหนึ่งทีครับ อาบน้ำครั้งที่8ขอเคลียร์เลก่อนจ้า ถ้าณตอนนี้เล่น rank Epic มันค่อนข้างบวกกันเยอะเพื่อนๆค่อนข้างบวกกันเยอะเดี๋ยวต้องรอไปอีก rank หนึ่ง จะขึ้นบ้านยากด้วยนะฮะ
You don't want to dance?
อ้อม พิยดาแล้วจังหวะนี้ ถ้ากูเข้าเพื่อนพิยดาหรือเปล่า กูเป็น RV กูเข้าแล้ว โอ้โหหลังๆกูไม่ได้โดดเลย ไม่จริงกูทีกูไม่ได้โดดเลยอะพี่ สวยเข้าไอ้มิกูเนี่ย เรียบร้อย กูควรเอาไปยิงกู ตันใกล้ๆแบบนี้ โหเจ็บว่ะ วิ่งเอามูหลานให้มันจะตายไปดิ มันรอดอีกแก ก็ยังไม่จบอยู่ดีนะครับ โอ้ไม่ขึ้นยากชิบหาย ป่ามันตัวเดียวเลยอะ
Try to keep up, if you can.
การป้อมได้2ทีเลยครับ ถ้างั้นก็อาจจะต้องรอ โพไซดอนเกิดอีกที แต่ถ้าเรียกสั้นๆก็หลอดนะครับเกมที่เขาเรียกกันเรียกหลอด แต่ครั้งแรกที่ผมเห็นนะโพไซดอน <laughs> เฮ้ยโพไซดอนนี่ว่า เดี๋ยวขอลองปรับ
Don't want to dance?
ถ้า RV มันมีสับของอย่างเช่นถ้าผมขายตัวนี้คิงใช่ไหม ขึ้นอมตะตอนนี้มีเงินพร้อม แล้วก็อาจลองขึ้นเป็นรองเท้า ขอลองสับ มันก็น่าจะได้ไหม กู้ยาตรงนี้ก่อน โอ้เดี๋ยวไม่มีรองเท้าแม่งสโลเลยว่ะ เฮ้ยใครรีบตายใครรีบตายใครรีบตายดับเบิลตายดับเบิลตาย มีเกาะเกิดแล้วผมจะกล้าเล่น โหแต่สโลมากเลยครับเพื่อนๆ เว็บเข้า เดี๋ยวเหมือนจะสวยนะยัดครับ โอเค รีวิว Mobile Legends กับตัวไหนเอสเม่นะครับเอสเมอรัลด้า ประมาณนี้ครับใช้ skill 1ก่อนนะ skill 1แล้วค่อย2ตามครับ skill 1มันก็จะรี ประมาณวิ2วิให้มันสัมพันธ์กับ skill 1กับ skill 2นะครับมันก็ใช้ได้รัวๆเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้สำหรับตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งแต่แรงมันมากนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า